สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างรูปทรงสิ่งต่างๆรอบตัวกันนะคะ โดยเริ่มจากการสังเกตรูปภาพที่มิตรให้ดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะว่ามีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างนะคะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ รูปดวงอาทิตย์นะคะที่เห็นในภาพนี้ รูปดวงอาทิตย์นี้ก็จะมีรูปร่างวงกลมนะคะ รูปร่างวงกลม นี้เรามาสังเกตรูปบ้านบ้างนะคะ ว่ามีรูปร่างอะไรบ้าง ส่วนที่เป็นหลังคาบ้านนะคะอันนี้จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนที่เป็นหน้าจั่วก็จะเป็นรูปร่างสามเหลี่ยม ตัวบ้านก็จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม ให้นักเรียนมองโดยใช้หลักการรูปเลขาคณิตก่อนอันดับแรกนะคะว่าภาพที่เราเห็นนะคะมีรูปร่างเลขาคณิตอะไรบ้างนะคะ นอกจากรูปเลขาคณิตแล้ว รูปร่างอีกประเภทหนึ่งก็คือรูปร่างอิสระนะคะ ก็คือไม่ใช่รูปเลขาคณิต ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆแบบนี้ อันนี้ก็เป็นรูปร่างอิสระนะคะ ไม่ใช่รูปเลขาคณิต หรือจะเป็นก้อนหินนะคะ ก้อนหินก็เป็นรูปร่างอิสระกันนะคะ ต้นไม้นะคะ ส่วนที่เป็นต้นไม้เหมือนกันแบบนี้ อันนี้ก็คือเรียกว่ารูปร่างอิสระนะคะ เพราะนั้นในการวาดภาพเราจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่จะมีรูปร่างที่เป็นรูปร่างเลขาคณิต รูปร่างในธรรมชาติ แล้วก็รูปร่างอิสระนะคะ ที่นำไปใช้ในการวาดภาพนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะมีหลักการวิธีการวาดภาพสิ่งของต่างๆรอบตัวเราได้อย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการวาดโต๊ะบ้างนะคะ โต๊ะ โต๊ะส่วนใหญ่จะมีลักษณะรูปร่างสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมก่อน คราวนี้โต๊ะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้จะดูเป็นเหมือนรูปร่างไม่เป็นรูปทรง นี้เราเพิ่มความหนาเข้าไปนะคะ เพื่อให้ภาพดูเป็นรูปทรงและมีความเหมือนจริงมากขึ้น ส่วนที่เป็นขาโต๊ะเหมือนกัน เราก็เพิ่มความหนาเข้าไปนะคะ แบบนี้จะทำให้ภาพนี่ดูมีมิตินะคะ มีความหนาดูเหมือนจริงมากขึ้นนะคะ ในการวาดภาพ เวลาวาดเนี่ยเราควรใช้ดินสอร่างเส้นเบาๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะระบายสีนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการวาดรูปอื่นบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วาดรูปแก้ว แก้วจะมีรูปร่างรูปทรงอะไรคะ แก้วส่วนใหญ่จะมีรูปร่างรูปทรงทรงกระบอกใช่ไหมคะ ก็เริ่มจากการวาดส่วนที่เป็นปากแก้วก่อนคือเป็นวงรีนะคะ วงรี แล้วเราก็เพิ่มส่วนที่เป็นตัวแก้วนะคะ รูปทรงกระบอก ส่วนใหญ่นักเรียนเนี่ยจะวาดรูปทรงกระบอกที่มีก้นแก้วนะคะ ตรงนะคะ แบบนี้นักเรียนส่วนใหญ่จะวาดแบบนี้ อันนี้คือเป็นการวาดที่ยังไม่ถูกต้องนะคะ ส่วนที่เป็นข้างล่างตรงนี้ นั้นส่วนที่ข้างล่างเนี่ย ส่วนข้างล่างต้องมีความโค้ง มีความโค้งเหมือนด้านบน ด้านบนอันนี้นะคะ จะทำให้ภาพดูมีความเหมือนจริงมากขึ้น แก้วส่วนใหญ่ก็จะมีหูแก้วนักเรียนก็วาดเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการวาดแก้วน้ำนะคะ ต่อไปเรามาดูการวาดอย่างอื่นบ้างนะคะ อย่างเช่นการวาดต้นไม้นะคะ วาดต้นไม้นักเรียนส่วนใหญ่จะวาดต้นไม้เป็นต้นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีใบนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาวาดภาพต้นไม้ที่ดูสี่เหลี่ยมแบบนี้ภาพจะดูทำไมคะ ส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมจะดูแข็งเกินไป นั้นวาดต้นไม้ส่วนที่เป็นลำต้นเนี่ย เราวาดให้ดูมีความโค้งนะคะ มีความเส้นนะคะ โค้ง อาจจะเพิ่มก้าน ก้านเข้าไปนะคะ ก้านนะ กิ่งก้านไป ส่วนที่เป็นรากเราก็วาดส่วนโคนต้นแบบนี้ไม่ต้องวาดรากลึกลงไปถึงข้างในนะคะ ส่วนที่เป็นใบเราใช้เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งในการวาดใบนะคะ วาดใบแบบนี้ พยายามวาดใบให้มีความกว้างใหญ่กว่าลำต้นออกไปเยอะหน่อยนะคะ มีนักเรียนบางคนแบบวาด วาดต้นไม้แบบนี้ต้นนี้ แล้วก็มีใบอยู่แค่นี้เอง ส่วนใหญ่ต้นไม้ใบไม้เนี่ยจะแผ่กิ่งก้านไปกว้างๆนะคะ เพราะฉะนั้นวาดใบให้มีขนาดใหญ่กว่าลำต้นออกไปหน่อยนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องการวาดบ้านนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะชอบวาดบ้านหรือวาดภูเขาวาดทะเลนะคะ อย่างวาดบ้านนี้เราควรจะวาดเริ่มจากรูปเลขาคณิตนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะวาดบ้านนะคะ หลังคาจั่วสามเหลี่ยมด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยเพิ่มส่วนที่เป็นหลังคา เส้นด้านหลังมิตรเจอนักเรียนส่วนใหญ่ชอบวาดเส้นตรงแบบนี้ อันนี้ก็คือยังไม่ถูกต้องนะคะ เส้นทางหลัง นั้นวิธีวาดหลังคา เส้นด้านหลังก็ควรจะขนานกับสามเหลี่ยมข้างหน้านะคะ เพื่อให้ภาพดูมีความสวยงามเหมือนจริงมากขึ้นนะคะ ส่วนที่เป็นตัวบ้านก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม ใช้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วแต่ทรงบ้านของนักเรียนนะคะ วาดประตูหน้าต่างตามความคิดของนักเรียนเลยค่ะนะคะ ส่วนใหญ่บ้านก็จะใช้รูปเลขาคณิตแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นดอกไม้นะคะ ส่วนใหญ่ดอกไม้เราก็ต้องวาดเริ่มจากอะไรก่อนคะ วาดเริ่มจากเกสร ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะวาดเกสรเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะ กลีบของดอกไม้ส่วนใหญ่นะคะ กลีบของดอกไม้จะมีลักษณะกลีบที่โค้งนะคะ แล้วก็กลีบเนี่ยจะมีจำนวนที่เป็นเลขคี่นะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนวาดแบบนี้ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเจอปัญหาอะไรคะ เหลือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ พื้นที่ตรงนี้ อย่างนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรเอ่ย เพราะนั้นวิธีการวาดภาพนะคะ นักเรียนควรจะร่างก่อน ร่างภาพนะคะ ว่า จะทำยังไงให้ภาพดูมีความสวยงาม อ่ะ สมมุติเราร่างเส้นเบาๆนะคะ แล้วเราแบ่ง ลองแบ่งส่วนที่เป็นกลีบนะคะ ตามเส้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้มีความสวยงามมากขึ้น ก็คือกลีบจะได้มีลักษณะเท่ากัน นักเรียนก็วาดกลีบนะคะ คราวนี้นักเรียนจะรู้ว่ากลีบดอกเนี่ยควรจะมีกี่กลีบนะคะ และเส้นไหนที่ไม่ใช้นักเรียนก็มาลบออกทีหลังแบบนี้นะคะ แล้วถึงจะระบายสีนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องการวาดเป็นภาพบ้างนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนชอบวาดภูเขา นักเรียนส่วนใหญ่จะวาดภูเขานะคะ เป็นรูปวงกลมแบบนี้นะ ครึ่งวงกลม หรือบางคนอาจจะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ คือนำหลักเรื่องรูปเรขาคณิตมาใช้ แบบนี้ก็วาดได้เหมือนกันนะคะ แต่มิขอแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่ไม่ใช่รูปครึ่งวงกลม ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมนะคะ อาจจะเป็นการใช้เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งให้เหมือนเส้นภูเขามีสูงมีต่ำแบบนี้นะคะ จะทำให้ภาพดูมีความสวยงามอ่อนช้อยมากขึ้นนะคะ เมื่อเราวาดภูเขาแล้วนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะชอบวาดถนนหรือทางเดินนะคะ มิตรเจอนักเรียนคนวาดถนนเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยเหมือนระยะที่อยู่ใกล้กับไกลเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนทางตรงขึ้นไปบางคนนะคะ วาดถนนขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้เลย อันนี้ก็คือยังไม่ถูกต้องนะคะ คราวนี้เราจะวาดถนนอย่างไรให้ดูสวยงามนะคะ เราอาจจะวาดเป็นเส้นโค้ง อันไหนที่อยู่ไกลก็เล็กลงหน่อย พอมาใกล้เราก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ เส้นถนน หรือถนนอาจจะโค้งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นแม่น้ำหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะออกแบบนะคะ คราวนี้การจัดวางภาพ ถ้ายังมีพื้นที่ว่างอยู่ไม่ควรปล่อยพื้นที่ว่างให้มีเยอะเกินไปนะคะ นักเรียนก็วาดเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้มิสสอนเรื่องการวาดรูปบ้านไปนะคะ อ่ะ ภาพนี้เราอาจจะใส่บ้านตรงนี้นะคะ เวลานักเรียนวาดภาพนักเรียนพยายามอย่าให้มีพื้นที่ว่างเยอะเกินไปภาพจะดูโล่งไปนะคะ อ่ะ คราวนี้ฝั่งซ้ายยังโล่งอยู่คิดว่าจะใส่อะไรดีนะ อ่ะ อาจจะใส่ต้นไม้นะคะ ที่มิตรบอกไปว่าต้นไม้เส้นโค้งหน่อย แล้วก็มีก้านมีใบนะคะ แบบนี้ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ก็จะมีขนาดใหญ่หน่อย ถ้านักเรียนวาดต้นอื่นๆอีก ต้นอื่นอีก นักเรียนก็วาดต้นให้ดูเล็กลงนะคะ ต้นที่อยู่ไกลแบบนี้นะคะ อาจจะมีการวาดดอกไม้ต้นหญ้า การวาดหญ้าเหมือนกันนะคะ ควรใช้เส้นโค้งแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไปวาดหญ้าเป็นเส้นหยักอย่างนี้นะคะ อันนี้เหมือนเป็นหนามมากกว่านะคะ เราควรใช้เส้นหญ้าให้มีโค้ง วาดเพิ่ม อาจจะวาดเพิ่มดอกไม้นะคะ มีก้านมีใบนะคะ แบบนี้ เมื่อนักเรียนร่างภาพวาดภาพแบบนี้เสร็จแล้วนักเรียนระบายสีนะคะที่หลังนะคะ วาดให้เสร็จก่อน ว่าตรงไหนเราจะใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วถึงจะระบายสีนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วถึงจะนำไปตัดเส้นด้วยสีดำหรืออาจจะเป็นปากกาสีดำตัดเส้นแล้วแต่ที่นักเรียนจะมีนะคะ นี่มิตรจะยกตัวอย่างเรื่องระบายสีอีกนิดนึงนะคะ เรื่องระบายสีสมมติมิตรจะระบายสีบ้านนะคะ เวลาระบายสีนักเรียนพยายามระบายสีไปในทางเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราระบายไปหลากหลายทิศทาง จะทำให้สีดูไม่เรียบร้อยไม่สวยงามนะคะ ควรระบายสีไปทางเดียวกันแบบนี้นะคะ อันนี้มิตรยกตัวอย่างให้ดูนะคะ มิตรอยากได้บ้านสีฟ้า เราก็ลงสีส่วนที่เป็นพื้นที่กว้างก่อนนะคะ ส่วนที่เป็นพื้นที่กว้างก่อน ส่วนไหนที่เป็นพื้นที่เล็กๆ นักเรียนลงที่หลังก็ได้ค่ะ เราควรลงพื้นที่กว้างก่อนหรือเราจะลงพื้นที่ที่มีสีอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มที่หลังนะคะ อ่า ส่วนที่เป็นหลังคา หลังคาสีอะไรดีนะคะ อ่า หลังคาสีส้มแล้วกันนะคะ ค่ะ อันนี้ลงสีนะคะ พยายามลงสีไปในทิศทางเดียวกันทั้งภาพ จะทำให้ภาพเนี่ยดูเรียบมีความสวยงามนะคะ เวลาระบายสีพยายามอย่าให้เลยเส้นที่วาดนะคะ ระบายสี ระบายสีให้เรียบอย่าเลยเส้นที่วาด ของมิตรอาจจะไม่สวยงามเท่าของนักเรียนนะคะ อยากให้นักเรียนฝึกระบายสีให้สวยงามมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้ว เราตัดเส้นด้วยสีดำนะคะ ตัดเส้นด้วยสีดำจะทำให้ภาพดูมีความสวยงามมากขึ้น แบบนี้นะคะ คือนักเรียนลงสีพื้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการตัดเส้นด้วยสีดำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ควรลงให้เสร็จทั้งภาพก่อนนะคะ อันนี้มิตรยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าการลงและตัดเส้นเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างอันนี้คือเรื่องการระบายสี หวังว่าวันนี้ที่มิตรสอนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างรูปทรงสิ่งต่างๆนี้ให้นักเรียนเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการวาดภาพ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิชาทัศนศิลป์ของมิตรอย่างเดียว อาจจะเป็นวิชาอื่นที่คุณครูให้วาดภาพ นักเรียนก็นำไปใช้ในการวาดภาพนะคะ วันนี้มิตรมีเรื่องแค่นี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ